เมตตาธรรมค้ำจุนโลก อรุณสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผลบังเกิดมีกับ เอฟ ซี ของยานกทั่วโลกเลยนะคะ
เย็นเจอกันนะ
วันศุกร์สดชื่นแจ่มใสนะคะ สุขกายสบายใจร่างกายแข็งแรง
เย็นเจอ
รุ่งเรืองและก็ร่ำรวยกันทุกท่านนะคะ เอฟ ซี
บ๊ายบายอ้าว
วันนี้เป็นคิวของปู่คมและย่านกนะคะ
หนึ่งสองสาม
ที่จะต้องมาดูแลนะคะ
ช้างนอนยังไงคะช้างนอนหน่อย
มังก ร ค่ะมิเกลก็คุณแม่ดูแลเพราะว่า
โอ้ยนอนไม่ได้ เอานอนใหม่
คุณพ่อเน่งนะคะก็
ช้างนอน
ประชุมออนไลน์อยู่นะคะย่านกกับปู่ก็เลยต้องเลี้ยงหลานมังกรค่ะเอฟซี
ช้างนอนอย่างนี้เลยเหรอ
สนุกสนานกันค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ
ช้างนอนอย่างนี้เลยเหรอ
เอฟ ซี ทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่กรุณากดติดตาม
ช้างนอนช้างนอน
คอมเมนต์ให้กำลังใจรวมทั้งพลังเงียบด้วยนะคะที่เข้ามาชมมาเชียร์ย่านกอยู่สม่ำเสมอนะคะ
ป้า ป้าป้า ป้า
ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
ย้อนสอนไปแล้ว
ส่งความอบอุ่นไปให้ เอฟ ซี ทั่วโลกเลยนะคะ อากาศเย็นๆอย่างนี้นะคะส่งกำลังใจไปให้กันนะคะ
อ่ะลงมามังกรลงมา
เอฟ ซี ชมคลิปนะคะ ของเด็กๆที่น่ารักนะคะ แล้วก็การทำงานของย่านกนะคะ แล้วก็ส่งงานนะคะ ให้กับผู้มีอุปการะคุณนะคะ กับโครงการบ้านสวนอุดมสุขของย่านกด้วยนะคะ ก็ มิตรไมตรีแล้วก็มิตรภาพที่แสนอบอุ่นจาก
เขาไม่ให้หมุนนะลูก
เอฟซี ย่านกต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะชมกิจกรรมของย่านกกันค่ะ
วันนี้สายบี สายบีเข้าเวรค่ะ <laughs> วันนี้เวรสายบีเบิร์ดย่านกค่ะ อยู่อยู่กับย่านกเข้าป่าค่ะ อยู่กับย่าทิพย์เข้าวังค่ะ อ่ะการ การ เอ๊ะ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ไปไหนกันนะ จะไปไหนกันนะ ห้ามจอด ฮะ ไปได้แล้วเหรอ ห้ามจอดเหรอคะ ไหนบอกย่าก่อน ย่าไปได้แล้ว บอกย่าก่อน ไปได้แล้วค่ะ บอกย่าสิคะ ไป ไป ขึ้นรถ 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 มาย่าขึ้นรถ บอกดิ มา มานะ ไม่ใช่หมาลูก มา <laughs> กระเบื้องหลังคามาแล้วค่ะ เบื้องหลังคามาแล้วค่ะ มาแล้ว กระเบื้องหลังคา คุณพี่บังออน ยู เอส เอ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ กระเบื้องหลังคา <laughs> มา บู บู ปิดหน้าข้างหนึ่ง <laughs> ปู ปูนะเขาเห็นเขาเห็นรถ เขาเห็นรถเคน เห็นรถเคน เบื้องหลังคามาแล้วครับ หื
ดูแก้มเป็นน้อยนิดหนึ่ง
เวลาเร่งเครื่องฝุ่น
ดู สนใจ ไม่สนใจรถ
ชอบรถเคน ดูรถลูกกระเบื้องหลังคามาแล้ว เบื้องหลังคามาแล้วครับ สั่งตรงจากโรงงานใหญ่มาเลยนะคะ ค่ะลุงเมย์
อันนี้เป็นเสื้อผ้าเผื่อเลอะนมแล้วก็สเปรย์ต่างๆและน้ำนะคะ
<laughs>
ข้าวก็พร้อม
จ้ะ ค่ะค่ะ
อันนี้ก็อุปกรณ์อาบน้ำและเสื้อผ้า
เออเฮอเหมือนเราจะไปอยู่กันเดือนหนึ่งเลยเนาะ <laughs> เอาแล้ว เอาแล้วปู่ก็จะไปสองคนทำไงเนี่ยปู่ <laughs> มิเกลอยู่กับแม่
เกี่ยวกับแม่
<laughs> น่าสงสาร <laughs> น่าสงสาร เกล <laughs> รองเท้าใส่รองเท้าก่อน
ไปเรียนไปไป
มังกรใส่รองเท้าก่อนค่ะ ใส่รองเท้าก่อนถึงจะได้ไปนะคะ เหมือนไปโรงเรียน
อ๋อไปนี่เหรอ
อ่ามิเกลขึ้นคันนู้น <laughs> ไปไปไปกลัวไม่ได้ไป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  ไป ปู ปูมารับแล้วครับ ไปปูรับขึ้นรถ ปูรับขึ้นรถ <laughs> เกล bye bye
อยู่กับแม่
bye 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 ค่ะ bye bye bye
เอาไม่มาหาแม่เหรอ เอามา
หาแม่ไหม <laughs> ไป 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 เดี๋ยวย่าตรวจงานก่อนนะ ย่าตรวจงานกระเบื้องก่อนนะครับ ย่าตรวจงานบ้านปู่ดำก่อนครับ ห้องน้ำเสร็จหมดทั้งสองห้องแล้วค่ะ ห้องน้ำนะคะ ขาวทั้งหมดส่วนด้านหลังชักโครกก็จะเป็นสีดำค่ะ ทั้งสองห้องเหมือนกันเลยนะคะ ปูเหมือนกันเลย ส่วนอันนี้เป็นผนังห้องครัวค่ะ ห้องครัวก็เป็นสีขาวหมดนะคะ ขาวทั้งหมดเลยค่ะโรงเรียนกับย่า ใช่ไหมคะโอ้รถเยอะแยะเลย รถเยอะแยะเลยครับไปนี่ไปนี่มานี่ลูกมานี่พอแบบกันแล้วค่ะ หลังบ้านริมน้ำย่านก ติดบ้านย่านกเนี่ยแหละค่ะ เทปูนรอบเย็นเลยเหรอเทปูนรอบเย็นเลยก่อนมาคุมงานเทปูนเหรอครับการมาเทงานคุมงานเทปูนกับปู่หลังนี้เรายกเสาเอกกันเมื่อวันที่สิบเก้า มกราวันนี้เทคานนะ เทคานรอบบ้านเลยค่ะ อ้าว ตูมตามมาเหรอลูก โอ้จะหกโมงเย็นนะคะ เทคานกันค่ะ เอฟ ดี เทคานกันคานห้าสิบเซนค่ะ เอฟ ซี คานใหญ่มาก ดูรถปูนเหรอลูก รถปูน รถปูนอ่ะปล่อยลงเดินด้วยครับปู่ดูรถ
ตอนมาคุมงานเทปูนริมน้ำค่ะ วันนี้ปู่กับย่า เข้าเวรรับ มังกรเลี้ยงแม่ <laughs> นนเห็นป้าพลอยกวักมือป้าพลอย <laughs> กวักมือป้าพลอย <laughs> มั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุข มั่งมีสีสุข ข้าวอยู่
ไม่เอา
ข้าวครับ โอ้โห อร่อยอร่อย อร่อยมากครับ ก้อนอร่อยมากครับ ป้าพลอยป้าพลอย อ้าว อร่อยมาก อร่อยมากครับ แม่ปู่
หมาใครอะเนี่ยช้างเก่ามาก หมาใครเนี่ย ฮะ
กินน้ำทีนึง
หมาของโน้น
คนอยู่กับแม่ กินข้าวกับลูกกินน้ำน้อยเดียวพอ พอนะครับ
โอ้กินข้าวเอง
กินข้าวเอง <laughs> จะจะได้กี่คำคะ <laughs> จับเลยนะเก้าอี้ เก้าอี้ไง
เป็นเกง ไม่เอาน้องมาด้วยล่ะครับ
ของแกเทินตะกร้าฉันนั่นแหละ แกมีเลือดด้วยเหรอ ของแกที่มีเลือดอะ
รองเท้าก่อน
ครับก่อนครับ
เธอยานก
ค่ะ เก่ง
นี้
อืมเก่งมากเลยพี่ลิมาเก่งมากเลย อาบน้ำลูกเตรียมตัวอาบน้ำนะคะ เตรียมตัวอาบน้ำนะคะ
แล้วเขาใส่ชุดไหนต่อ
มีเสื้อผ้ามาแล้วลูก
แล้วเขาต้องไปส่งนะแม่ไหม
ไปส่งลูก อ้าวถอดเสื้อครับ
จะไปดูน้องอาบน้ำด้วย
แต่งตัวเสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ย เอาโอ้ย เอาโอ้ย หลับกันทั้งย่าทั้งหลานเลยคราวนี้ อื้ออื้อ ตุ้ม ไปไหนอะคราวนี้ติดกระดุมเสื้อก่อนเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นติดกระดุม นอนอยู่นี่ครับ เออ เก่งมากเลย ไม่เคยร้อง บรรอาจารย์หมอท่านชอบสีเทา ฟ้าควันบุหรี่ ยานกก็เลยเอามอบสีเทามาติดให้ท่านนะนะคะ ประตู ประตูสีเบจค่ะ เห็นแล้วค่ะ ประตูสีเบจนะคะสีสวยสวยงามค่ะ ประตูสีเบจค่ะ ประตู ตูมีวงกบ มอบวงกบปิดนะคะประกบงานจะเรียบร้อยค่ะ เอฟ ซี เวลาติดประตูปุ๊บแล้วเราก็มี มอบค่ะ มอบเป็นกรอบให้สวยงามมากเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อันนี้ของ Yes Molding นะคะ สวยงามมาก มีหลายสีให้เลือกนะคะแล้วก็ มีบัวประกบนอกในนะคะวงกบประตูของยานกมีบัวประกบนอกในให้สวยงามหมดเลยค่ะ บานก็ใช้บานผีเสื้อนะคะ บานพับปีกผีเสื้อค่ะ เอฟ ซี งานก็จะออกมาสวยเรียบร้อย ไม่ต้องไปผ่านะให้เสียไม้อะนะคะ ไฟห้องโถงสวยงามค่ะ ไฟช่อสวยงามนะคะ เอฟ ซี
แม่นกทำอะไรกิน
แกงปลากด ใส่หน่อไม้ดองครับปู่ ก็เตรียมหั่นปลากด หั่นแล้วก็ผ่าครึ่งอย่างนี้ สองตัว หั่นชิ้นใหญ่แล้วก็ซอยชิ้นเล็กค่ะ แกงใส่หน่อไม้ดอง ใส่กะทิ <laughs> พอแล้วค่ะ กูดค่ะ ใบมะกรูดหั่นฝอย เพราะใส่เป็นใบก็ไม่เห็นจะทานกัน เพราะหั่นฝอยอย่างเงี้ยเขาก็จะตักไปพร้อม เนื้อปลาไปพร้อม หน่อไม้ดอง ตักผสมไปเลย อันนี้ได้สมุนไพรแท้ ถ้าฉีกเป็นใบๆไป คนก็เขี่ยทิ้งหมด ไม่มีใครตัก อันนี้ตักแน่นอน ปนไปกับน้ำแกงเนื้อแกงเนื้อปลาค่ะ อ่า วันนี้ย่านกจะแกงหน่อไม้ดอง ใส่ปลากดนะคะ ก็เตรียมหน่อไม้ดองปลากด ใบมะกรูดหั่นฝอย ใบกะเพรา พริกใหญ่ ซอย กะทิ น้ำพริกแกงเผ็ด น้ำตาลมะพร้าว ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมไข่ตี ก็เตรียมกะทิใส่กระทะค่ะ ที่ใส่กระทะ แล้วก็นำพริกแกงใส่ลงไปผัดไข่ตี ต้องผัดพริกแกงให้หอมฟูเลยนะคะ ให้เดือดหอมฟูเลยค่ะ เอฟ ซี ผัดพริกแกงให้หอมนะคะ เอฟ ซี ให้น้ำพริกแกงหอมฟูเลยนะคะ นี่ค่ะ หอมฟูหอม <laughs> หอมมากค่ะ เอฟ ซี เนี่ยค่ะ ขึ้นฟูเลยนะคะ แล้วก็นำปลาลงไปผัดค่ะ เอฟ ซี ปลากดที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ เอฟ ซี แล้วเสร็จแล้วเราก็นำหน่อไม้ใส่ลงไปด้วยเลยนะคะ เอฟ ซี เพราะว่า เขาก็จะได้สุกพร้อมกันค่ะ หอมแล้วค่ะ เอฟ ซี เราก็นำหน่อไม้ดองลงไปใส่ด้วยเลยค่ะ เอฟ ซี ผัดใส่ไปด้วยเลยนะคะ ผัดให้หอม ค่ะ แล้วย่านกก็ใส่ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เอฟ ซี ตาลมะพร้าวจะลดกลมกล่อมลงไป ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมค่ะ เอฟ ซี ใส่ลงไปผัดด้วยเลยนะคะ ให้เข้าเข้าไปในเนื้อปลาเลยค่ะ เอฟ ซี หอมเลยนะคะ พอเราพอหลังจากเราใส่กะทิแล้วเราจะไม่คนเลยนะคะ เนื้อเนื้อปลาเขาจะได้ไม่คาว แต่ณตอนนี้เราผัดให้เขาหอมก่อนเลยนะคะ เอฟ ซี ผัดพริกแกง กับเนื้อปลากด แล้วก็หน่อไม้ดอง เข้าไปด้วยกันเสร็จแล้วเราก็ใส่ กะทิลงไปเลยค่ะ เอฟ ซี หัวกะทิ เสร็จแล้วก็หางกะทิเลยนะคะ หัวกะทิหางกะทิค่ะ เอฟ ซี ให้ท่วม นะคะ อีกนิดนึงค่ะ หางกะทิอีกนิดหนึ่ง เอามาฝามา ใส่หางกะทิอีกนิดนึงนะคะ ให้ท่วมเลย เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาอบไว้เลยค่ะ ให้เดือดไม่ต้องคนเลยนะคะ จะไม่เหม็นคาวค่ะ เอฟ ซี เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้วเราก็ใส่ อย่างสุกแล้วนะคะ ใส่พริกสดซอยค่ะ ใส่ผิวมะกรูดซอยค่ะ ใส่ใบกระเพราค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แกงหน่อไม้ดอง ใส่ปลากดค่ะ เอฟ ซี หอม <laughs> กองเชียร์อยู่ข้างๆ หอมหอมค่ะ เอฟ ซี <laughs> แต่ก็หอมจริงๆนะคะ เวลาแกงอะไรก็ช่างย่านกจะไม่ผัด น้ำมันไม่ผัดกะทิให้เป็นมันนะคะ เพราะไม่อยากให้มีไขมัน ก็จะใช้กะทิขาวๆเงี้ยผัดให้หอมฟูเฉยๆแล้วก็ พอค่ะ เอฟ ซี เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี แกง ปลากด หน่อไม้ดองค่ะ เสร็จแล้ว ปลากดยานกก็หั่นชิ้นแบบนี้นะคะ เอฟ ซี หั่นชิ้นกำลังแบบอร่อยอร่อยค่ะ นี่ค่ะ หอมมากเลยหน่อไม้ดอง ขาวจั๊วะค่ะ เอฟ ซี มีไข่ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ มีไข่ด้วย ค่ะ เอฟ ซี หอมไปถึงบ้านใครประเทศไหนจังหวัดไหนบอกย่านกด้วยนะคะ หอมมากเลยค่ะ เอฟ ซี <laughs> คือน้ำลายไหลอึกแล้วค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะแกงหน่อไม้ดองใส่ปลากรดค่ะ เอฟ ซี เรียบร้อยแล้วนะคะได้ประมาณ ห้าถ้วยนะคะ เอฟ ซี เนี่ยค่ะถ้วยหนึ่งก็รับประทานได้ห้าคนนะคะเนี่ยถ้วยใหญ่มากค่ะ เอฟ ซี ค่ะ วางท่อระบายนะคะ คลองอีโอ่งค่ะคลองอีโอ่งก็อยู่หน้า ติดกับที่นาย่านกเนี่ยค่ะ ที่ย่านกยกที่ให้เป็นทางนะคะ วางท่อระบายค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานอเนกประสงค์เป็นที่ออกกำลังกายค่ะ เอฟ ซี ส่วนด้านซ้ายยาวไปนู่นถึงป่าใหญ่อะ ย่านกก็ยกที่ของย่านกให้นะคะ เป็นทางยาวไปเลยนะคะตลอดแนวที่ย่านกเลยนะคะ เนี่ยค่ะเป็นถนนไปตลอดแนวเลยนะคะเป็นทางเทศบาลก็จะมาเทคอนกรีต แต่ย่านกก็ไม่ได้มาใช้ย่านกยกให้เฉยๆแต่ย่านกไม่ได้มาใช้เส้นนี้ เพราะย่านกใช้เส้นหน้าเรือนรับรองมังกรมิเกลค่ะ เอฟ ซี แต่เราก็ได้บุญนะคะ ยกที่ยกทางให้เขาเราก็ได้บุญค่ะ เอฟ ซี ค่ะท้ายคลิปนะคะย่านกก็มี แกงมาฝากนะคะอร่อยอร่อยค่ะ
หม้อใหญ่เลยนะคะ
เอฟ ซี ค่ะ
หม้อเม็ด
แกงหน่อไม้ดองกับปลากดค่ะ เอฟ ซี แซ่บนะคะอร่อยมากๆเลยนะคะหอมไปถึงบ้านใครบอกย่านกด้วยนะคะค่ะท้ายคลิปนี้ย่านกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมี สุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะคิดหวังสิ่งใดนะคะก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเงินทองไหลมาเทมาร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านนะคะเราพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ย่านกขอกราบสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ